สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ คลิปนี้ ผมมี Power Amp มือ2นะครับมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกนะครับ เป็นคลิปช่วงเช้าๆนะครับของวันจันทร์ที่ 3 เดือนพฤศจิกายน 2568 ครับ เป็น Power Amp ค่ายเอกซาวอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น 4,000 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 4,000 สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ดูไส้ในครับผม ตัวนี้ผมเปิดฝาไว้แล้วนะครับ ไส้ในเดิมๆนะครับ ใครที่ยังมองหา Power Amp หม้อแปลงนะครับ ของค่ายเอกซาวนะครับ เป็นหน้าซีรีส์ Microtech High Series นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 4,000 วัตต์นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับขับ 18 นิ้วข้างละ 2 ได้สบายๆนะครับ พัดลมระบายอากาศ 2 ตัว หน้าหลังนะครับผม 4 ตัวนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ให้capacitor มาถึง 8 ลูกนะครับ ใครที่สนใจ เอาไว้ใช้งานนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้เดิมๆใช้งานปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับ อันนี้สวยๆเลยนะครับขับ 18 ข้างละ 2 ได้สบายๆนะครับสำหรับรุ่น 4,000 วัตต์นะครับ ท่านที่สนใจก็ inbox โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับผมดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ตัวนี้ สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ 10,000 กับอีก 1,000 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 10,000 กับอีก 1,000 บาทนะครับสำหรับเอกซาวซีรีส์ High ตัวรุ่น 4,000 วัตต์นะครับผม สนใจก็ เบอร์โทรด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของสินค้าอื่นนะครับ ที่เหลือจากการไลฟ์สดนะครับ ท่านที่สนใจก็ โทร inbox ทักไลน์มาได้นะครับ เบอร์โทร 087-421-7464 ครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ สินค้าที่เหลือจากการไลฟ์สดนะครับ ก็จะมีในส่วนของ horn นะครับ อันนี้ horn สี่ตูดนะครับ ตูดด้านหลังจะเป็นตูดของนาโนวานะครับ ตัวนี้ตัวละ 3,500 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น rack ABS นะครับ หลายรุ่นนะครับ ตัว 8U ก็มีนะครับ 8U 6U 10U นะครับ ด้านล่างสุด 60U นะครับแล้วจะเป็นของอลูมิเนียมนะครับผมท่านไหนที่ยังมองหาอยู่ rack มือ2นะครับ สภาพ ใช้งานปกตินะครับแวะเข้ามาเลือกชมได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสายสัญญาณสายเมนนะครับ สายเมนเบอร์ 10นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ จะเป็นตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 42 เมตรนะครับสำหรับตัวเบอร์ 10 นะครับ ส่วนเบอร์ 6 นะครับ ยาว 35 เมตรนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่3,500นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 3,500นะครับ ยาว 35 เมตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟนะครับ สายไฟนะครับ สายสัญญาณนะครับ ท่านที่ยังมองหาสายสัญญาณมือ2นะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นสายไม้นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ชอบตัวไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอตไลท์นะครับ ไฟสปอตไลท์ มือ2นะครับ เยอะๆนะครับผม เยอะวันนี้เริ่มต้นที่500 บาทต่อโคมนะครับใช้งานตัวนี้ผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานปกติทุกตัวนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้มือหนึ่งนะครับผมตู้มือหนึ่งก็จะเป็น F-Hon นะครับ F-Hon ของช่างอีท101นะครับตัวนี้ใบละ 2,600 บาทนะครับตู้ BV นะครับของแบรนด์ร้านนะครับผม BV แบรนด์ร้านใบละ 2,700 บาทนะครับสนใจตัวไหน inbox เข้ามาได้ครับในส่วนของแบรนด์นอกนะครับแบรนด์ ค่ายอื่นๆก็จะมีในส่วนของ SC นะครับ SC เป็นตัวรองท็อปมีทั้งเทอร์โบแล้วก็ BV นะครับมาแล้วนะครับสำหรับ BV ช่างชายนะครับทางอุบลราชธานีใครที่ยังมองหา ตู้ sub bass 18 นิ้วนะครับตะแกรงฉีกนะครับ งานสีมาตรฐานแน่นอนนะครับสำหรับช่างชาย SC ทางอุบลราชธานีนะครับมีทั้งเทอร์โบแล้วก็ BV ครับราคาเท่ากันนะครับ 3,800 บาทนะครับต่อใบนะครับ18 นิ้วครับผมแล้วก็จะเป็น MP นะครับ MP Power มีทั้งเทอร์โบแล้วก็ BV เหมือนกันนะครับสำหรับค่าย MP Power ช่างจอมทาง บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นชอบเล็กๆเสียงใหญ่ๆนะครับแวะมาชมได้นะครับใบละ 2,900 บาทนะครับสำหรับ ของช่าง จอมนะครับทางจังหวัด ขอนแก่นนะครับแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับสำหรับของช่างน็อตนะครับเทอร์โบนะครับ เทอร์โบก็มีพอมีเหลือนะครับผมสำหรับเทอร์โบมีไม่เยอะนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับใครที่ยังมองหา ตู้ sub bass 18 นิ้วของช่างน็อตมหาสารคามนะครับผมของแท้ต้องน็อตซาวสีเขียวๆนะครับตัวนี้เลยนะครับผมงานมาตรฐานแน่นอนนะครับสำหรับช่างน็อตนะครับก็ถือว่าเป็นตู้ยอดนิยมค่ายดีค่ายดังอีกทางมหาสารคามนะครับแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับสำหรับ BV ยังไม่เข้ามานะครับจะมีแต่เทอร์โบนะครับสำหรับ วันนี้นะครับใครที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับตู้1x1นะครับ2x1นะครับขออภัยนะครับ 2x1 เป็นตะแกรงปั๊มนะครับตัวนี้จะเป็นปากตัดนะครับไม่ใช่ปากหล่อ ใบละ 3,300 บาทนะครับใครที่สนใจนะครับใบละ 3,300 บาทนะครับแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับมีอยู่ เยอะนะครับสำหรับตู้แบรนด์ร้านนะครับตู้ 2x1 นะครับแหลมเป็นปากไลเลนะครับ แต่ตัวปากไม่มีมานะครับตัวนี้แหลมเป็นปากไลเลนะครับจะรองรับในส่วนของได750ได้นะครับสำหรับตู้ 2x1 นะครับเข้ามาชมได้นะครับใบละ 3,300 บาทนะครับใครที่สนใจครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว ปากโหลดนะครับปากโหลด 2x2 นะครับตัวนี้เป็นของแบรนด์ร้านนะครับใบละ 3,800 บาทนะครับส่วนของช่างน็อตอเมซอนนะครับก็มีจำหน่ายนะครับตัวนี้ปากโลเรซินนะครับ โลเรซินนะครับตอนนี้จะใบละ 4,000นะครับผมใบละ 4,200 บาทนะครับของช่างน็อตมหาสารคามนะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดครับไม่ว่าจะเป็นตู้1x1นะครับของแบรนด์ร้านก็มีจำหน่ายนะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับตัวนี้ใบละ 1,650 บาทนะครับเดี๋ยวจะพาชมตู้ sub bass 15 นิ้วบ้างนะครับ sub bass 15 นิ้วจะมีในส่วนของ ตู้หน้าเปิดก็จะมีสูตรมาตินนะครับมาติน 1,750 บาทนะครับแล้วก็จะเป็น เจบินนะครับมาตินแล้วก็เจบินนะครับราคาเท่ากันนะครับส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นเทอร์โบแล้วก็ BV นะครับใบละ 1,950 บาทนะครับสนใจตัวไหนชอบน้ำเสียงตัวไหนก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับมีดอกให้ลองนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอนะครับเปิดให้บริการตามปกติครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมสำหรับ EP นี้ก็จะมีในส่วนของ ตู้12 นิ้วนะครับตัวนี้ 12 นิ้วเป็นทรง RCF นะครับของ N Audio นะครับใบละ 1,400 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นมี PS นะครับ ตัวนี้ PS 12 นิ้วใบละ 1,300 บาทนะครับส่วน 15 นิ้วนะครับ15 นิ้วใบละ 1,500 นะครับ 1,500 บาทนะครับมี สต็อกมีเยอะนะครับใครที่สนใจนะครับผมส่วนโซนนี้จะเป็นในส่วนของ network แหลมนะครับผม network เสียงแหลมของ FC บ้านแพ้วนะครับตัวละ300 บาทนะครับสำหรับ network ไมค์กลองนะครับก็จะเป็นแหลมนะครับผมแหลม unit 750แหลมกิฟ ตูดซาวเทคนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับตูดกิฟตูดละ 1,000 บาทนะครับของซาวเทคก็อยู่ที่ 1,000 บาทเท่ากันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น คอม CC นะครับของ NPE นะครับ แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไปด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้คลิปช่วงเช้าๆครับของวัน จันทร์ที่ 3 เดือน พฤศจิกายน 2568 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของสินค้ามือหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น mix เป็น power mix นะครับเป็น cross แล้วก็เอฟเฟกนะครับปลั๊กติด rack นะครับ horn ครับปลั๊กไลปลั๊กตู้คอลัมน์นะครับตัวนี้ตู้คอลัมน์มาแล้วนะครับสำหรับตู้คอลัมน์ใบละ 1,750 บาทนะครับสำหรับคอลัมน์4นิ้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับด้านล่างมีเบ้าเสียบด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับสำหรับตู้คอลัมน์4นิ้วแวะเข้ามาฟังน้ำเสียงได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ